ดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อเอ่อสันติยาโพธิ์คำชื่อเล่นชื่อกี้ค่ะ
ค่ะ กีเหรอคะ
กี้ค่ะ
อ๋อคุณน้องกี้นะคะค่ะตอนนี้เรียนอยู่เอ็นอะไรคะ
ค่ะ เอ็น สอง ค่ะ
ค่ะปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ปัจจุบันทำงานค่ะ
ทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นเป็นเลขาแล้วก็เป็นล่ามค่ะ
อยู่บริษัทอะไรล่ะคะ
บริษัท นิปปอนโคชูหะค่ะ
ค่ะอยู่ที่กรุงเทพ
ที่อยู่ตรงนิคมเวลโกอะค่ะฉะเชิงเทรา
อ๋อค่ะค่ะค่ะอ๋อฉะเชิงเทราเหรอคะ
ค่ะค่ะ
เดินทางมาสะดวกไหมคะ
สะดวกค่ะพอดีพักหออยู่ตรงอุดมสุขก็มาบี
อ๋อค่ะ
ที เอส
ค่ะนะคะค่ะอ่าอยากทราบถึงแรงบันดาลใจอะไรคะที่คุณกี้ถึงอยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
อ๋อพอดีว่าเห็นแบบว่าได้ยินเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะเขาเขาเคยเรียนแล้วเขาก็บอกว่าเอออาจารย์สอนดีอะไรเงี้ยสอนง่ายสนุกแล้วก็เข้าใจอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็อยากจะเรียนเพราะว่าปกติเนี่ยไปสอบเอ็นสองอะไรเงี้ยค่ะอ่านเองบางจุดก็คือแบบว่าไม่เข้าใจอะไรเงี้ยค่ะพอมาเรียนกับอาจารย์อาจารย์เขาก็แบบว่าบอกว่าเออตรงนี้มันเป็นอย่างนี้นะซึ่งเราไม่เคยรู้จุดนี้มาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วการที่อาจารย์นัดสอนเสริมนะคะในวันหยุดแล้วก็มี pre-test ทั้งหมดสามครั้งคุณกี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีนะคะมันมันเหมือนแบบว่าเราเหมือนแบบว่าได้เขาเรียกอะไรกระตุ้นกระตุ้นตัวเองอะไรเงี้ยอยู่ตลอดเวลาว่าเออมันมันต้องมีการสอบนะเราต้องเตรียมตัวนะอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะคุณกี้
ดีค่ะดีค่ะ
ค่ะ
แบบว่าโอเคแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเรียนเข้าใจแบบว่าไอไอตัววิดีโอหรือว่าเสียงอาจารย์อะไรเงี้ยก็โอเคค่ะ
ค่ะคุณกี้มีอะไรฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
อ๋อก็ฝากบอกอาจารย์ว่าแบบว่าขอบคุณมากเลยค่ะที่แบบว่าเออเปิดคอร์สสอนไม่ว่าจะเป็นคันจิหรือว่าคอร์ส เอ็น สอง อะค่ะมันแบบว่าสามารถทำให้แบบว่าเข้าใจง่ายขึ้นแล้วคือเหมือนแบบว่าเหมือนมี trick มีอ่ามีมีแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ trick นั่นแหละค่ะ trick แบบว่าอ่ะอันนี้จุดนี้ต้องดูยังไงจุดนี้อ่ะอันนี้มันแปลว่ายังไงอะไรเงี้ยเหมือนเราแบบเออพอเราไปฟังอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าไปเจอโจทย์อะไรเงี้ยมันก็แบบว่าเข้าใจมากขึ้นแล้วเราก็แบบว่าทำได้ได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้สอบเอ็นสองผ่านนะคะขอบคุณค่ะคุณกี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ